สวัสดีครับ กระผมนายวัลลภ ประวัติวงค์ ข้าราชการบำนาญอายุ 62 ปี อดีตปลัดจังหวัดสระแก้ว ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสระแก้ว กระผมเป็นคน สระแก้ว ตั้งแต่เล็กๆนะครับ เกิดที่อำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี เมื่อปี 2504 ย้ายมาอยู่ที่จังหวัดสระแก้วเมื่อปี 2508 และอยู่ ที่สระแก้วมาตลอดนะครับ เรียนหนังสือ จนจบชั้นมัธยมที่สระแก้ว หลังจากนั้นก็ไป เรียนต่อแล้วก็ไปทำงานที่จังหวัดอื่นและย้ายมารับราชการที่จังหวัดสระแก้วเมื่อปี 2540 แต่มีบ้าน และครอบครัวอยู่ที่จังหวัดสระแก้ว ก็กลับมาเยี่ยมที่จังหวัดสระแก้วเป็นประจำ อยู่จังหวัดสระแก้ว จนถึงปี 2555 ก็ย้ายไปดำรงตำแหน่งนายอำเภอที่ภาคอีสานนะครับ แล้วก็จังหวัดปราจีนบุรีอยู่ 3 อำเภอนะครับ หลังจากนั้นเมื่อปี 2564 เดือนกุมภาพันธ์ ก็ย้ายมาดำรงตำแหน่งปลัดจังหวัดสระแก้ว จนเกษียณอายุราชการในเดือนกันยายน 2565 ในปีงบประมาณ 2567 กระผมได้รับการคัดเลือกให้รับรางวัล คนดีศรีสระแก้ว ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจ เป็นอย่างยิ่งนะครับ ซึ่งกระผมได้ดำรงตนภายใต้หลักคุณธรรม 5 ประการ ที่จะอธิบายพอสังเขปดังนี้นะครับ ประการที่ 1 ด้าน ความพอเพียงนั้นกระผม เป็นคนที่มีความใช้ชีวิตอย่างพอประมาณ มีเหตุมีผล รอบคอบ ประหยัดมัธยัสถ์นะครับ แล้วก็เป็นคนที่ละเอียด ในการดำรงชีวิตนะครับ มีเหตุผล และ มีคติสอนใจว่าแคบนักมักขยับยาก กว้างมากไม่มีอะไรจะใส่สม สูงนักมักลอยไปตามลม ต่ำนักมักจมธรณี ประการที่2ในด้านวินัย ครับผมเป็น ข้าราชการทหารมาก่อนที่จะลงตำแหน่งข้าราชการพลเรือน เป็นข้าราชการทหารถึง 14 ปี เป็นทั้งนักรบอยู่ชายแดน และก็เป็นครูฝึกอยู่โรงเรียนจ่านาวิกโยธิน จึงมีความเคร่งครัดในด้านระเบียบวินัยมาก และ ได้ปลูกฝังให้ ครอบครัวบุตรหลานให้มีเป็นคนมีวินัย ในทั้งวินัยต่อองค์กร วินัยต่อสังคม มีหน้าที่เป็นพลเมืองที่ดีนะครับเคารพกฎหมาย รวมทั้งเคารพผู้บังคับบัญชาเคารพเพื่อนร่วมงาน และก็ปลูกฝังให้ ผู้ใต้บัญชาตลอดจนบุตรหลานนั้นได้มีวินัยด้วย ประการที่3สุจริตกับผมได้ให้ความสำคัญต่อความซื่อตรงสุจริตเป็นอย่างยิ่งนะครับ ความซื่อตรง เป็นสิ่งที่ดีงามนะครับจำได้ ยึดมั่นและยืนหยัดในความรักษาความจริงความถูกต้องและความเป็นธรรม จนได้รับรางวัลในด้านความสุจริตจำนวน มากมายหลายรางวัลครับจิตอาสาในประการที่ 4 นั้นก็ผมได้ทำงานด้วยความเสียสละทุ่มเทเพื่อประโยชน์ของส่วนรวม ทั้งของราชการของสังคมและของประเทศชาติ แม้เกษียณอายุราชการแล้วก็ผมก็ยังทำงานเป็นจิตอาสาหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็น ช่วยเหลืองานกาชาด ของจังหวัดสระแก้วปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองนายกเหล่ากาชาด ได้มาช่วยสถานีวิทยุกระจายเสียง แห่งประเทศไทยจังหวัดสระแก้วในการเป็นผู้ดำเนินรายการเพื่อให้ความรู้กับพี่น้องประชาชน หรือในการบำเพ็ญประโยชน์ในการช่วยเหลือวัด หรือคณะสงฆ์ ตลอดจนของงานราชการที่ จังหวัดสระแก้วต้องการความช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นงานในด้านพิธีกรงานเป็นผู้บรรยายต่างๆนะครับหรือเป็นกรรมการในช่วงต่างๆก็ยังช่วยงานของจังหวัดสระแก้วอยู่นะครับ ประการสุดท้ายประการที่ 5 คือกตัญญูกับผมได้ให้ความสำคัญต่อความกตัญญู เป็นอย่างยิ่งนะครับความกตัญญูกตเวทีเป็นความดีงามกับผมมีความกตัญญูต่อบิดามารดาผู้มีบุญคุณผู้มีพระคุณ ผู้มีอุปการะคุณครูบาอาจารย์ ผู้บังคับบัญชาตลอดจนประเทศชาติซึ่งเริ่มตั้งแต่หมู่บ้านโรงเรียนที่เราเคยเรียนอำเภอที่เคยดำรงตำแหน่งนายอำเภอและจังหวัดที่เราเคยอยู่เมื่อมีโอกาสได้ไปตอบแทนหรือไปช่วยเหลืองานใดต่างๆก็จะไปตอบแทนไป แสดงความกตัญญูกตเวทีตามวาระโอกาสต่างๆนี่คือการดำรงชีวิตภายใต้หลักคุณธรรม 5 ประการของกระผมครับสวัสดีครับ